สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี บริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี เพื่อยกระดับชีวิตเกษตรกรไทย พลังบูรณาการของหน่วยงานรัฐจึงเป็นกุญแจสำคัญ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเกษตรกรทำสวนยางพาราพิบูลรักษ์ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อการดูแลสวนยางหลังเปิดกลีบ มีสมาชิกเข้าร่วมกว่า สี่สิบ ราย โดยความร่วมมือจาก การยางแห่งประเทศไทย อุดรธานี ถ่ายทอดเทคนิคการกรีดยางอย่างถูกต้อง เพิ่มผลผลิตและยืดอายุต้นยาง สร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืนให้เกษตรกร เจ้าหน้าที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ร่วมบรรยายหัวข้อ ยกระดับความเข้มแข็งของกลุ่ม ผ่านการส่งเสริมออมหุ้น การจัดการบัญชี และการพัฒนาผู้นำกลุ่ม กิจกรรมนี้ช่วยเพิ่มศักยภาพให้สมาชิกกลุ่ม พัฒนาแปลงสวน และสร้างความรู้ด้านการบริหารจัดการร่วมกันอย่างเป็นระบบ นี่คืออีกก้าวหนึ่งของความร่วมมือรัฐ ที่เติมเต็มความรู้สู่วิถีเกษตรกรรมยั่งยืนในกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางพาราพิบูลรักษ์